กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับวันนี้ผม Ball BBK นะครับมาแนะนำการใส่ที่อยู่นะครับของกล่องเสบียงของว่างของ Honkai Impact 3 นะครับสำหรับผู้เล่นที่ไปเลเวลได้ 88 แล้วนะฮะเลเวล 88 ไปแล้วนะครับกัปตันเลเวล 88 สามารถรับตัวกล่องนี้ไปกรอกที่อยู่นะครับนึกว่ากรอกที่อยู่กันคลิปนี้นะครับก็จะอัปโหลดไปนะครับก็จะมีเพื่อนๆดูอยู่ด้วยนะครับใครที่อยากย้อนดูคลิปเต็มก็สามารถไปดูกาชาของวันนี้วันที่วันอะไรวันพฤหัสที่ 21 ได้นะครับสามารถวนกลับมาดูได้นะครับว่าคลิปเต็มๆก่อนที่พี่จะอัดคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับวิธีการนะครับเวลาเราเลเวล 88 ปุ๊บนะครับน้องจะสามารถเลือกรับได้กดรับปุ๊บนะครับก็จะได้มาเป็นกล่องขนมโฮไคนะครับกล่องขนมโฮไคนะครับก็กดยืนยันนะครับเราได้มาแล้วคราวนี้เราจะไปทำการกรอกที่อยู่พร้อมๆกันนะครับพี่จะกรอกเป็นตัวอย่างนะครับกรอกเป็นตัวอย่างไว้นะครับวิธีการนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับยินดีด้วยได้รับกล่องขนมโฮไคนะครับสามารถกดได้นะครับกดใช้ได้เลยกดใช้ปั๊บมันจะ ได้กล่องมาอีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องตกใจนะครับหาอยู่ไหนวะเนี่ยนะครับหาแป๊บอยู่นี่พอมาตรงนี้เราจะกรอกที่อยู่เพื่อทำการจัดส่งที่จีนเขาจะส่งมาให้เหมือนรอบที่แล้วเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยพี่ได้นี่ไอ้นี่นะครับมันคือปฏิทินนะครับครบรอบเขาเรียกไงเลเวล85มั้ง เลเวล85นะครับคราวนี้88ก็ยังแจกอีกเป็นสุดยอดเกมเขาก็แจกนะครับสำหรับคนที่เลเวลสูงนะครับไปเราไปกรอกที่อยู่กันนะครับไปกันเลยนะครับกดปุ๊บมันจะเข้าหน้านี้มาครับมีกติกาบอกมานะครับผู้รับรางวัลต้องกรอกข้อมูลรหัสไปรษณีย์น้องอย่าลืมนะครับปั๊บไปนะครับอ่านอย่างละเอียดนะครับซึ่งข้อมูลการจัดส่งครับไม่สามารถแก้ไขได้หลังจากส่งข้อมูลแล้วนะครับอะไรอย่างนี้นะครับบอกมาผู้กรอกข้อมูลครับต้องรับประกันว่าข้อมูลที่กรอกนั้นถูกต้องและเป็นจริงนะครับเพราะเขาจะส่งมาถ้าส่งไม่ถึงมือเขาทำอะไรให้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดน้องใส่ผิดข้อมูลอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะไม่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับไม่รับผิดชอบอยู่แล้วแป๊บหนึ่งนะครับคุณแม่โทรมานะครับเดี๋ยวพี่จะตัดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับกลับมากันต่อนะครับผู้กรอกข้อมูลรับประกันข้อมูลจากนั้นของรางวัลนะครับจะได้รับจริงขึ้นอยู่กับโอกาสที่ได้รับและของภาพรางวัลแสดงอยู่ เพียงรูปภาพเพื่ออ้างอิงก็ประมาณว่าของที่ได้รับมันอาจจะหน้าตาไม่เหมือนกับที่โชว์อะไรอย่างนี้ก็เขาก็เตือนไว้นะครับผู้จัดกิจกรรมมีขอสงวนสิทธิ์แก้ไขหยุดพักยกเลิกกิจกรรมได้ทุกเมื่อก็หมายความว่าข้อ4เนี้ยถ้าเขาอยากจะยกเลิกขึ้นมาก็เราก็โวยวายไม่ได้เพราะเขาจะยกเลิกเผื่อมันมีปัญหา something something อะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับกันไปผู้จัดกิจกรรมรับข้อมูลเท่านั้นอะไรอย่างนี้ ยินยอมผู้จัดกิจกรรมสามารถรวบรวมจัดการข้อมูลได้เพราะเขาก็เอาข้อมูลไปนะครับกิจกรรมนี้เปิดให้เข้าร่วมเฉพาะผู้เล่นที่อาศัยอยู่ในประเทศสิงคโปร์มาเลเซียไทยอินโดนีเซียเวียดนามฟิลิปปินส์ออสเตรเลียนะครับเราจะไม่จัดส่งของรางวัลให้พื้นที่อื่นนอกจากที่ระบุหมายความว่าถ้าน้องอยู่ประเทศ สมมตินะครับสมมติพม่าอะไรเงี้ยไม่มีในนี้ก็อดเล่นเซิร์ฟซีนี่แหละแต่เราอยู่จีนสมมติเพื่อนอยู่ไต้หวัน มาเล่นเซิร์ฟ SEA ส่งประเทศไต้หวันไม่ให้ ส่งประเทศจีนไม่ให้ อันนี้ก็จะมีบอกอยู่ว่าประเทศไหนประเทศไหนนะครับผมโอเคเราก็จะเริ่มตอบคำถามในทันทีนะครับว่าเราจะเริ่มจัดกรอกข้อมูลที่อยู่กันแล้วนะครับปั๊บไปนะครับชื่อผู้รับนะครับอันนี้พี่โชว์ได้นะครับชื่อพี่ก็อยู่อยู่แล้วนะครับนาย เมธวินคติการนายเมธวินคติการสำหรับอันนี้พูดได้สำหรับใครที่อยู่ที่อื่นใครที่อยู่ที่อื่นนะครับใส่กรอกข้อมูลเป็นบ้านตัวเองในไทยก็ได้หรือว่าบ้านญาติในไทยก็ได้นะเพราะเขาก็ไม่ได้เช็คอยู่แล้วนะครับแค่ เขาห้ามจัดส่งนอกประเทศนั้นๆก็เราก็ใส่เพื่อนที่อยู่เพื่อนไปดิเฮ้ยเพื่อนฝากรับให้กูหน่อย เฮ้ยคุณญาติครับคุณป้าคุณน้าอาครับผมอยู่ต่างประเทศผมรบกวนช่วยใส่ผมขออนุญาตขอที่อยู่ไปใส่หน่อยอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเขาไม่มาเช็คหรอกนะเขาก็ส่งตามของเขาอะครับเขาดูแค่ว่าอยู่ในประเทศไทยเวียดนามอะไรออสเตรเลียอะไรเงี้ยเขาก็ส่งนะครับแค่นั้นเองนะครับพี่ก็พิมพ์ชื่อครับเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับภาษาไทยได้เลยแล้วก็กดต่อไปนะครับรหัสประเทศอันนี้นะครับบอกเลยรหัสประเทศไทยก็คือ plus 66 ก็คือบวก 66 บวก 66 นะครับเป็นรหัสประเทศนะครับสามารถ search Google ได้เลยนะครับก็ใส่บวก 66 จบ นะครับรหัสประเทศนะครับรหัสประเทศก็คือบวก 66 จะแทน0ในเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟังตรงนี้เลยนะครับ ก็คือรหัสประเทศก็ใส่ไปครับบวก 66 นะครับ ถ้าไม่มีบวกไม่เป็นไรครับแค่ให้บอกว่าเป็น 66 พอจะใส่บวก 66 หรือ 66 ก็ได้ครับเขาเข้าใจอยู่ปั๊บเบอร์โทรศัพท์คราวนี้ครับรหัสประเทศเรา 6 2 ตัวใช่ไหมครับมันจะแทน0ในเบอร์โทรของเราอย่างเช่นเบอร์เป็นเบอร์ตรงๆนะเป็น 082 111 1111อย่างเงี้ยครับอันนี้คือสมมุติเป็นเบอร์โทรนี้เราจะใส่เบอร์โทรยังไงนะครับเราใส่บวก 66 แทน0นะครับบวก 66 แทน0ไปเลยนะครับก็คือไอ้บวก 66 เนี่ยคือรหัสประเทศก็คือแทนเลข0นำหน้าของเราอย่างเช่น เบอร์นี้นะเบอร์นี้นะ บวก 66 8 2 1 1 1 1 1 1 1 จบครับแค่นี้พอแล้วนะครับบวก 66 นะครับถามว่าใส่ 081 ไปแล้วหรือทำอะไรไปแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาถ้าเราใส่รหัสประเทศข้างหน้าถูกนะครับแต่ถ้าใครมาใหม่ก็ใส่ ตามนี้ได้เลยนะครับตามนี้ได้เลยนะครับ ข้อถัดไปนะครับประเทศก็ประเทศไทยนะครับง่ายๆนะครับ ประเทศไทยนะครับประเทศไทยนะครับไม่ใช่ประเทศกรุงเทพนะฮะใครใส่กรุงเทพนี่โดนแน่นอนนะประเทศอะไรวะเนี่ยนะครับ ที่อยู่อันนี้ต้องใส่ให้ครบ ใส่ให้ครบนะครับใส่ให้ครบถ้าเอาชัวร์สุดที่อยู่นะครับ เราก็หยิบบัตรประชาชนของเราขึ้นมา <laughs> นะครับแล้วก็ใส่ตามบัตรประชาชนลงไปแค่นั้นแหละครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่นะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้พี่ใส่ที่อยู่เรียบร้อยนะครับน้องก็ใส่ที่อยู่ตามของเราไปนะครับโอเคคราวนี้เมื่อกี้พี่ใส่รหัสไปรษณีย์ไปด้วยไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะครับ รหัสไปรษณีย์ตรงนี้นะครับ กรอกให้ถูกตรงรหัสไปรษณีย์อันนี้มัน overall อยู่แล้วครับของพี่เป็น 11,000 นะครับ ก็ใส่ให้ถูกต้องรหัสไปรษณีย์สำคัญมากนะครับรหัสไปรษณีย์ที่สำคัญมากนะครับเขาจะได้รู้ว่าส่งที่โซนไหนของจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับถัดไปอีเมลตรงนี้แหละครับคือข้อมูลถ้าเราพลาด แล้วมันมีความว่าเฮ้ยมันพอจะตามไหว ไอจังพอจะตามไหวสมมุติพี่ไม่ทราบนะครับเรียบร้อยนะครับพี่ใส่อีเมลเสร็จแล้ว ใส่เป็นอีเมลแบบภาพดำๆ หน้าถัดไป ข้อนี้สำคัญมากที่อยู่พี่อยู่ไม่มีปัญหาครับที่อยู่ slash ใส่ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เบอร์โทรอ่ะใครใส่เบอร์โทรมีขีดไว้อ่ะระวังนิดนึง คือถ้าใครเพิ่งเริ่มกรอกเบอร์โทรใส่ติดกันไปเลยนะครับไม่ต้องใส่ขีดนึกออกไหมให้มันเรียงกันไปเลยนะครับตัวเลขเรียงกันไปเลยหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบถ้วนนะครับมันจะบอกว่าเลือกได้ข้อเดียวมันมีอันเดียวนะครับ ฉันยืนยันว่าข้อมูลข้างต้นนี้ถูกต้องและครบถ้วนแล้วนะครับก็กดใช่ และกดหน้าต่อไป จบแล้วเสร็จแล้วพี่แก้อะไรไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับแก้อะไรไม่ได้แล้ว วิธีการกรอกมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสรุปให้อีกทีนะครับก็ชื่อที่อยู่ใส่เป็นภาษาไทยได้หมด2ตัวเบอร์โทรนะครับอย่าลืม รหัสประเทศก่อนรหัสประเทศก่อนบวก66 66ก็ได้หรือบวก66ก็ได้เข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็ตัวทางเบอร์โทร ไม่ต้องใส่ขีดตรงกลางติดกันไปเลยนะครับก็จะง่ายหน่อยแต่ใครใส่ขีดแล้วก็ไม่เป็นไรครับใครใส่ขีดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็เรียงเบอร์โทรไปนะครับศูนย์ตัดออกใส่66นำหน้านะครับศูนย์ตัดออกใส่66นำหน้าแต่ถ้าใครกรอกไปแล้วใส่0 8 blah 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 ไปแล้วไม่เป็นไรนะครับก็ใส่ไว้นะครับถ้าไอจังเขามีปัญหาสงสัยเมื่อกี้ไอที่จอกอีเมลก็มาใส่ทีหลังนะครับโอเคที่เหลือก็ใส่ที่อยู่ตามปกติรหัสไปรษณีย์คุณห้ามลืมเด็ดขาดนะครับรหัสไปรษณีย์ต้องใส่นะครับรหัสไปรษณีย์ต้องใส่จริงๆนะครับอย่าลืมใส่รหัสไปรษณีย์ด้วยนะจ๊ะนะครับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่รับชมนะครับยังไงก็ใครต้องการอยากจะมาพูดคุยหรืออยากจะมารับชมคลิปในทุกๆวัน 6 โมงเย็นนะครับเริ่ม stream นะครับผมก็สามารถมาพูดคุยได้กับผมนะครับพี่บอลนะครับช่อง Ball BBK นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆบ๊ายบาย